ครับสวัสดีครับนี่คือช่างมันครับนี่นำสถานตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้านเป็นวอร์ดแอร์บ้านนะครับ MITSUBISHI นะครับ น่าจะเป็น Heavy Duty นะครับน้ำยา อาร์ สี่ หนึ่งศูนย์ เป็นรุ่นนี้นะครับ MITSUBISHI รุ่น SRK หนึ่งสาม YLV ขีด S นะครับ น่าจะเป็น Heavy Duty นะครับดูจาก รีโมทนะดูจากรีโมท นี้ช่างแมวต่อใส่ไฟนะครับใช้ปลั๊กคีบต่อไอ้นี่หลอดไฟอยู่ นะครับต่อขนานหลอดไฟ เสียบปลั๊กแล้วไฟติดนะครับ เมนบอร์ด มอเตอร์คอยล์เย็นนี่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ ใช้เป็นของ Panasonic ตัวนี้นะฮะก็ต้องใช้สามสิบวัตต์นะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยโวลต์ถึงสามร้อยเก้าโวลต์นะทำงาน เบอร์เท่านั้นเลยนะ เอ อาร์ ดับเบิลยู เจ็ดหกศูนย์สอง เอ็ม เจ โอเค ส่วนมอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อน ก็เบอร์นี้นะครับ ถ่ายไว้เผื่อใครต้องใช้ ดี ซี Supply Supply ก็เบอร์นั้นนะ ซูมหน่อยนึงนะฮะ พอเห็นแล้วกัน A อะไรเนี่ย เอ หกหนึ่งหก โอ้เห็นแล้วครับเห็นเท่านั้นนะครับ โอเค ลูกค้าแจ้งไอ้กระพริบหกครั้งนะครับ หกครั้งนี่มองว่ามอเตอร์มีปัญหานะครับ ที่ลองหมุนมันจะเอื่อยๆเอื่อยๆอยู่นะ ตึงๆมือนะครับ ไฟสีแค่จุดนี้นะขาวเป็น N ดำเป็นลายนะครับ สองร้อยยี่สิบแปดโวลต์ครับจุดนี้ นะครับจะมาต่อจ้ำรวมกันดีกว่า แล้วก็ไฟสื่อสารนะครับสื่อสาร สื่อสารนี่ จะเป็นไฟลบนะครับจับสีขาวเทียบกับแดง ของสื่อสาร ทำงานไหมนะ ปิดไปยัง เอ๊ะไม่สวิงว่ะ ต้องเปิดก่อนหรือเปล่านะครับ มากดเปิด โอเคอ่ะเปิดมอเตอร์หมุน อ่ะก็จะสวิง สั่งสวิงประมาณนี้ฮะ สิบสาม ศูนย์โอเคมอเตอร์เริ่มหมุนครับ ค่อยๆร้อนเริ่มหมุน อ่ะสวิงประมาณนั้น เดี๋ยวปิดก่อน จะวัดดูไฟคอมเพรสเซอร์ออกหรือเปล่านะ ปิดก่อนนะครับปิดก่อน หมุนอยู่แต่ว่ามอเตอร์เสียงดังนะครับหมุน โอเคเดี๋ยวจะมาเปิดใหม่อีกทีนะครับ โอเคมอเตอร์คอยเย็นหมุนนะครับหมุน ตั้ง เอ ซี เจ็ดร้อยโวลต์นะครับวัด ยู วี ดับเบิลยู ตรงนี้ ตรงซ็อกเก็ตนะครับ จะวัดยากหน่อยอยู่ด้านใน ไม่ทำงานเลย รอ โอเคมอเตอร์เริ่มหมุนใหม่นะครับ ไฟตรงคอม คอมยังไม่จ่ายออกหรือเปล่า พัดลมหมุน พัดลมหมุน ลมหมุนนะครับ แต่ไฟคอมไม่จ่ายนี่ การอะไรนะหรือว่าต่อไม่ครบนะครับไม่แน่ใจ ตัดไปแล้ว อืม ไฟสีส้มกระพริบหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง กระพริบสองครั้งนะครับ นี่ลูกค้าบอกแจ้งหกกระพริบหกครั้ง หนึ่งสอง พริบสองครั้งเองนะครับ แต่ตามหลักไฟตรงคอมเพรสเซอร์น่าจะจ่ายออกบ้างนะ ไม่จ่ายนะครับแต่มอเตอร์หมุนมีเสียงดังมอเตอร์ หน่อยๆ โอเคเดี๋ยวต้องโทรสอบถามลูกค้าอีกทีแล้วครับ ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แบงในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่ชมงาน ถ้ากระพริบหกครั้งก็น่าจะมีปัญหาที่มอเตอร์คอย คอยร้อนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันไม่ได้เช็คจากหน้างานนะครับ พอดีลูกค้าเอามาหรือเพื่อนช่างเอามานะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่แรกๆมอเตอร์มันตึงๆอยู่นะ หมุนมันก็เลื่อนเดี๋ยวต้องถามลูกค้าอีกทีเพราะว่ามันต่อไม่ครบได้ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ที่เห็นเมื่อกี้กระพริบสองครั้งนะ แต่ไม่แน่มันต่อไม่ครบนะครับเดี๋ยวต้องถามลูกค้าอีกที